<laughs> รอบนี้ทุ่งเหม็นเน่า ด่านนี้แมปมันกว้างเลยเนี่ย เล่นยากอะค่อนข้างเล่นยาก เออไม่เจอใครเลยอะ เฮ้ยเจอรอยเท้า ว้าวเรานี่เม็ก สวัสดีเม็ก ออกเฟสเร็วนะ หมา จะวิ่งฉีกคิดดีๆนะ ข้างหน้ามีไม้ด้วย อีเอาวะ อยากส่องอะไรขนาดนั้นเลยถามจริงเพื่อน มันถึงนะเพื่อน มีแต่คนอยากบุลลี่วะ เฮ้คนนี้ขายมุม บาเล็กเสียไม้นะอย่างเงี้ย เอาดิมา เก่งอะไรขนาดนั้นเพื่อน มีคนปั่นไฟอยู่เนี่ยใกล้บ้านเล็กใกล้เสร็จแล้วด้วย ปล่อยเขาดึงเลยฮะเราไปกระทืบเครื่องดีกว่า เอาสวัสดีคนนี้ใครเนี่ยเจ๊ก เอาวะอยู่เพลินๆวะ มาให้ลงไม้ ล้มได้อย่างงี้ อุ้ยไม่ถึงเกือบไป
Yeah, boy.
มาเราจะพุ่งไกลละ สวยเพื่อน จะวัดปะรอบนี้ พุ่งไกลโคตรๆนะ <laughs> คือไม่โคตรไกลอะจากที่มันไกลอยู่แล้วคือแม่งไกลแบบไกลชิบหายอะ เครื่องนี้ปั่นต่อไหมเนี่ย ไม่วะ เจ๊ปั่นอยู่ไหนได้นะเดี๋ยวรอยเท้าวะ โอเคคนนี้หลงเลยเนี่ย ข้ามมาเลย ทันได้อย่างเงี้ย ลมไม้ด้วยวะพวกนี้ใช้ไม้กันโคตรเปลือง มาเพื่อน สักแค่ไหนวะ
Nice.
ตอนนี้ก็ลงรัวๆไปก่อน เกมค่อนข้างไหลมาทางเราอยู่นะเครื่องนี้ปั่นปะเนี่ย เอาวะปั่นปะมา ตรงไม้ปะ เอาวะ เฮ้ น่าจะมาทำ quest ส่องไฟอะ เก็บขามุมก่อนนะ ไม่ได้รีบเท่าไหร่นะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีเจ๊ก คืออยากรู้ถ้าเรามีขามุมบวกกับไอ้ perk ง้างไกลของทวินมันจะไกลจะแค่ไหนวะ คนนี้ไรฮะ แถวนี้ไม่มีไม้นะถ้าจำไม่ผิดอะจริงด้วย ไม่มีตายยากนะเขามีไล่ไปละ กดตีไปเลยฮะ เอาป๊อปมาไม่ได้ใช้ด้วย ปั่นคันนี้ต่อแน่ ไม่วะไม่วะไม่มีเครื่องปั่นเลยน่าจะอยู่โซนนู้นแหละฮะ เครื่องนี้ก็ใกล้ดับแล้วด้วยเฮ้ยเดี๋ยวผมไม่เห็นได้ไงเนี่ย เข้าไม้ปะ เอาเอา ลงไม้เอ๋ ตัวนี้มันละลายไม้ได้ง่ายเนาะ สวยฮะ ได้สแต็กไปละ หมา <laughs> งานมาได้ปากซอยอะมา จะวิ่งฉีกจริงนะเพื่อนโอ้ยแหลกอะไรเนี่ย คนนี้ตายยากปะเนี่ย ไม่มีว่ะ <laughs> คือโคตรมันอะคือตีเขาล้มรัวๆรัวๆ คือด่านนี้มันหาคนยากอะมันข้าวโพดเยอะ โคตรเกลียด วิ่งที่สูงหาก่อนชิบหายหาไปไม่เจอเลย โอเคกลับไปขับซ้ำเลยเนาะ สวัสดีเดี๋ยวไว้ คนนี้เป็นขายมุม มาวิ่งเร็วนะเพื่อน <laughs> คือขางมุมมันก็ง้างไกลอยู่แล้ว แล้วก็มีอีไม่โดน <laughs> ผมจำชื่อ perk บนไม่ได้อะ ไหนเนี่ย เป็นเงียนอยู่ไหนวะ โอเคเมกพอดี มีไม้ด้วยเพื่อนแถวเนี้ย คือตอนนี้ผมคิดว่า Wraith มัน โอ พี มากอะนะ ในความคิดผมตอนเนี้ย โกงจัดๆอะไม้หมูเสียไม้ยังวะโอเคเสียแล้วฮะ คนนี้น่าจะตายแล้ว
Yeah, boy.
วัด หน้าไม่ได้หันไปหาโอ้โหหน้าต่างก็หน่อย สวยเพื่อนได้อีกหนึ่ง stack ละ ตอนนี้เครื่องเหลือสองเครื่องอ๋อยังไม่ตายกันเนี่ย ตอนนี้น่าจะเฟสสองกันทวนหน้า เอ้าเจ๊กปั่นเพลินๆเลยว่ะ โอเคถ้าเราไม่ง้างสุดเราก็ไม่เสีย stack นะ ไหนเนี่ย สวัสดีเพื่อน <laughs> ไม่อยากใช้จะแตกอะกดตีแค่ครั้งเดียวนะ ถ้าเรากดค้างแบบมันจะเสียแตก <laughs> จะได้ กว่าจะเก็บได้แต่ละอัน เอาไว้แบบช็อตจำเป็นจำเป็นดีกว่าคนนี้น่าเฟสสองเหมือนกันนะ โอ้ตายแล้ววะ <laughs> จำไม่ค่อยได้ความจำปลาบูชิบหาย อ้าวสวัสดีใครเนี่ยสวัสดีเม็ก งานโคตรไกลนะบอกเลย โอ้โหอันนี้จังหวะงานมันไม่ไม่สุดอะ คนที่วิ่งฉีกรัวๆ วิ่งฉีกคิดผิดนะเนี่ย นี่ก็ฝืนส่องเกิน เก็บขามุมก่อน ทันเหรอตีไวนะเพื่อน เอ้าเจ๊ก็ดี เขารอลมไม้เพื่อนอะ น่าจะแก๊งคนจีนเลยนะแก๊งนี้กระทืบเครื่องกัน แมทเอ้ยไม่ใช่ว่ะเห็นละเสื้อแดง พ่อหนุ่มเสื้อแดงแรงฤทธิ์ <laughs> เก็บขามุมก่อน เอาสวัสดี ลงไหม เออ ส่องไปโคตรสุด หลอดอะไรเนี่ย แถวนี้ไม่มีไม้แล้วฮะ สบายละ <laughs> กดตายยากก็ไม่พ้นนะคิดดู
ว้าว
เฟสสองว่ะ เอ๊จะไปอยู่ไหนกันได้เนี่ย โอ้กลับมาปั่นไฟต่อว่ะสุดยอด สวย คนนี้ก็น่าจะตายละ ถ้าจะไม่ผิดนะ เอาไว้คนข้างบนอะ ชี้เหลี่ยมๆมันอะ <laughs> หาไม่เจอละ น่าจะต้องวิ่งไปช่วยเจคนนั้นอะ จะไม่ช่วยเพื่อนจริงเหรอเพื่อน โอเคช่วยกันละ วิ่งไปหาคนโดนแขวนเมื่อกี้เลย อ้าวสวัสดีพ่อหนุ่มเสื้อแดง <laughs> ไม่ใส่เสื้อแดงก็มีแรงวิ่ง คนเนี้ย <laughs> จะปีนกลับเหรอ <laughs> ฟาร์มขายมุมฮะ อีไม่ถึง สวย ตรงนี้มีหน้าต่างไหมไม่มีไม่มีไม้ด้วย ไปหลุมอยู่นี่โอเคผมแขวนคนนี้เลย เจอละ สวยเลยฮะ โอ้กลับโดดหน้าต่างเลยไปทางวิ่งมาอย่างเงี้ยวะ ห่วยรำคาญแล้วนะ นี่ก็โดดหน้าต่างเดียวเลยวะ ตะไคร่ก็ไม่ขึ้นด้วยนะ ตายยาก สวย เฮ้ยเราเหลือไข่หมูไม่อันหนึ่งเนาะเอาไว้วิ่งหาประตูตอนเรากระทืบหลุมแล้ว สวย ประตูแบบ โหอยู่ไกลกันนะไกลชิบหายด้วยจะทันปะวะเนี่ยแล้วแบบโอ้โหข้าวโพดบัง ถ้าเขาเปิดนี่คือผมไม่เห็นนะเนี่ย เดี๋ยวนะอะไรเนี่ยโยนเกมแล้วเหรอหรือว่าโยนหิน ฮะกุญแจปะวะเนี่ย น่าจะกุญแจ <laughs> โอ้ดวงดีเกินหากุญแจเจอได้ไงก็อย่างที่บอกไปแพทก่อนหน้านู้นแล้วว่ายุคนี้กุญแจมันหาง่ายนะ คือคุยกล่องแป๊บๆก็เจอแล้วไม่จำเป็นต้องเอา perk แบบคุยกล่องเลยมา จีจีฮะ โอ้วะ ป่าหลบภัยแล้วผมมาเกิดกลางแมปด้วยเนี่ยโอเคเจอเลยเท้าละ สวัสดีคาเด็ด <laughs> ตีไกลนะเพื่อน นี่ก็อือ ตายยากปะ สตันตู้ว่ะ ไอ้ ผมเจออะไรเนี่ย ตันตู้เหรอ มา จะเทพซ่าได้แค่ไหนวะ ฮะ ฮีเกือบ ฟรีไปก่อนนะเล่นอะไรกันวะเนี่ย ออกมานอกบ้านเล็กแล้ว วัดใจนะ เอาดิมาตันตู้เหรอ เก่งอะไรขนาดนั้นเนี่ย ฮะเก่งอะไรขนาดนั้นถามจริงเหอะ <laughs> ตันตู้เหรอฮะ โคตรสุดเลยว่ะ ฮะเก่งอะไรขนาดนั้นมา ฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหก เจ็ด แปด เก้า สิบหมดแล้วฮะ ไม่มีตะกิดเพื่อน ไม่มีแทงหลังแล้ว เขาเล่นพลาดละ ไปนู่นแล้ววะ คือโกรธมากอะคือแบบ รอซื้อตามตู้อย่างเงี้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ เรียบร้อย easy ว่ะ ล่อซื้อเหรอ ล่อซื้อเหรอไม่มีใครมีลูกเองเลยนะคือ <laughs> คือถ้าจะมาปั่นอย่างนี้ก็ควรมีลูกเองด้วยนะ เฟิงหมินน่าจะอยู่บ้านเล็กนะถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ข้างใต้ห้องวีแหละ ไม่ใช่ว่าออกไปละไปอยู่ไหนได้เนี่ย เอาเรียกมาปะวะไม่เรียกมาด้วยหาหลุมไม่เจอว่ะ หาเฟิงหมินไม่เจอด้วยถ้าเขาคานอยู่แล้วเขาเจอหลุมแม่งโคตรโกรธผมเจอหลุมอยู่ในแมสแล้วเนาะ สวัสดีเฟิงหมิน คือพวกนี้กะมาแบบบูลลี่ผมเต็มที่อะแต่ดูเขาเล่นดิ
お前はもう死んでいる。